สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ วันนี้ป้าโมนาก็อยู่ในป่าเนาะวันนี้ป้าโมนาพามา survey survey ป่า survey ป่าจริงๆ แล้วตอนนี้ก็นั่งอยู่ในป่าหอบแฮกๆแล้ว พร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะตัดขาเห็ดช่วยป้าโมนาอย่างวันนี้มาได้ไม่เยอะเนาะก็ได้แค่พอต้มสักหม้อหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวป้าโมนาก็จะพาตัดขาเห็ดกันนะคะ วันนี้ หนักมากเลยดอกเนี้ย อุ้ย ใหญ่หนักนะคะ ดอกใหญ่ใหญ่ ขาแน่นดีนะ ดูขาดิ ขาอวบอวบ โอ้ดูขาดิ อวบดีจังเลย โอ้โหดอกนี้ ดอกเดียวได้ถ้วยหนึ่งเลยนะคะ เนาะ ดอกนี้ดอกเดียวได้ถ้วยหนึ่งเลยนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ อ่าต่อไปนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นอ่าแวบๆเข้าป่าเห็ดหน่อยนะคะ อาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งเนาะเพราะว่าป้าโมนาจะเริ่มทำงานแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเนาะ เราก็จะไม่ค่อยได้เข้าป่าเห็ดก็จะมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็ได้นิดๆหน่อยๆนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะ ในกระตะกร้าอีกก็ได้พอหม้อแกงอยู่นะคะนะคะ เดี๋ยวจะต้มแล้วก็ซดน้ำร้อนๆบีบมะนาวเปรี้ยวๆโรยพริกสดนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหอมๆหัวข่าเนาะ เครื่องแกงไทยนะคะใส่ต้มเห็ดโอ้พี่น้องสดแซ่บๆสวัสดีจ้าขอให้ทุกคนมีอยู่มีกินเหมือนกันนะคะ สาธุ